สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2557 ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเป็นสัปดาห์ที่ 4 การปรับตัวขึ้นในวันศุกร์นะคะยังคงเกิดขึ้นอยู่ ราคาทองคำเพิ่มขึ้นถึง 11 ดอลลาร์ ปิดเหนือ 1,250 ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว ปิดวันศุกร์ที่ 1,252 ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินปิดที่ 20.26 ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา 20 เซนต์ ประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำวันศุกร์ดีดตัวขึ้นมาน่าจะมาจากตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมกราคม ตัวเลขออกมาค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะคะ ออกมา 80.4 จากที่ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมา 83.4 นะคะ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็ลดลงเมื่อเทียบกับเดือนก่อนนะคะ ที่อยู่ระดับประมาณ 82 ตรงนี้ก็ทำให้ ในส่วนของราคาทองคำก็อาจจะได้รับความสนใจนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังคงมีผลอยู่นะคะ ที่เราคงต้องติดตามอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิด ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหลายตัวนะคะ ออกมาทำสถิติสูงสุด ใหม่ในรอบต้องบอกว่าหลายปีหลายตัวทีเดียวนะคะ และตรงนี้อาจจะมีผลกับการ ตัดสินใจนโยบายการเงินของเฟดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องของการที่จะลดมาตรการ QE หรือเปล่านะคะ เขาก็จะมีการประชุมกันช่วงปลายเดือน 28-29 มกราคมนี้ นะคะ ประเด็นนี้นะคะก็คง ยังคงมีผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะเคลื่อนไหวผันผวนอยู่ นะคะ แต่ว่าตลาดก็ทำใจไปแล้วนะคะ ว่าปีนี้เนี่ย QE น่าจะไม่อยู่ต่อไป แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาถ้าออกมาดีไม่ดีเนี่ยก็ยังมีผลกับราคาทองคำในระยะสั้นอยู่นะคะ ราคาทองคำ สัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าดูเหมือนทางเทคนิคค่อนข้างสวยนะคะ แนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ โดยเฉพาะ สามารถยืนหยัดเหนือ 1,255 ถึง 1,260 ดอลลาร์ที่เป็นแนวต้านที่อาจจะสำคัญในช่วงนี้ได้นะคะ แนวโน้มน่าจะค่อนข้างจะสดใสทีเดียว ส่วนค่าเงินบาทเนี่ยที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามีผลกับราคาทองแท่งในประเทศแล้วก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์ในประเทศพอสมควรนะคะ ค่าเงินบาท ช่วงเปิดตลาดปีใหม่มานี้นะคะ ก็อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วทีเดียว แล้วสัปดาห์ที่แล้วเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ ค่าเงินบาทเนี่ยก็อาจจะ เดาทิศทางอาจจะบอกยากนิดนึงนะคะ แนวโน้มทางพื้นฐานค่าเงินบาทมีแนวโน้มยังอ่อนค่าลงได้นะคะ ถ้าดูตามพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเรานะคะ เรา ขาดดุลการค้ามา 2 ปีติดนะคะ ปีนี้เราบอกว่า เศรษฐกิจโลกแนวโน้มน่าจะฟื้นตัวนะคะ ส่งออกเราน่าจะดีขึ้นนะคะ อาจจะ ขาดดุลการค้าลดลงหรือเปล่านะคะนี่คงต้องติดตามแต่ว่าส่งออกของเราเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่กระทรวงพาณิชย์วางไว้2ปีติดแล้วนะคะปีนี้ถ้าเกิด เรายังส่งออกมีปัญหาถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวก็ตามเนี่ยนะคะ เราอาจจะยังขาดดุลการค้าอยู่ แล้วก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยนะคะตามพื้นฐานเนี่ยต้องอ่อนค่าลง ส่วนเรื่องประเด็นการเมืองเนี่ยนะคะโอเคอาจจะมีผลกระทบต่อ ค่าเงินบาทในระยะสั้นเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็คงต้องเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ค่าเงินบาทระยะสั้นเนี่ยอ่อนค่าลงได้นะคะ ค่าเงินบาทก็มีผลกับราคาทองคำในประเทศเนี่ยประมาณ60 บาทนะคะในช่วงนี้ สัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามบ้างนะคะตัวเลขเศรษฐกิจของจีนสัปดาห์นี้คงเป็นจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจทีเดียวนะคะ ก็วันนี้นะคะเขาจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจรายตัวเหมือนกันนะคะที่สำคัญน่าจะเป็น GDP ไตรมาส 4 ของปี 56 คาดว่าน่าจะออกมาชะลอตัวขยายตัว 7.6% จากที่ไตรมาส 3 เนี่ยขยายตัว 7.8% ตรงนี้คง มีผลต่อความต้องการทองคำบ้างนะคะแต่คิดว่าไม่มากนักนะคะจีนเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะปีที่แล้วแซงหน้าอินเดียไปเรียบร้อยแล้วนะคะความต้องการทองคำ จากจีนเนี่ยประมาณ 1,000 ตันต่อปีเลยนะคะมัน ส่วนหนึ่งเชื่อว่านะคะราคาทองคำ ที่ถูกลงค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ยังทำให้ความต้องการทองคำของคนจีนในลักษณะของการออมเพื่อการลงทุนเนี่ยยังคงมีอยู่นะคะถึงแม้ว่า ในส่วนของภาคเครื่องประดับเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจก็ตามนะคะมันคิดว่า ในส่วนของความต้องการเพื่อการออมเนี่ยยังมาแรงทีเดียวสำหรับจีนนะคะแล้วยังเป็นช่วย พยุงราคาทองคำในปีนี้พอสมควรทีเดียวนะคะเปิดตลาดปีใหม่เราก็เห็นคนจีน เข้าร้านทองค่อนข้างจะแน่นนะคะในประเทศจีนเองแถวเยาวราชช่วงปีใหม่ก็คนค่อนข้างจะเยอะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเบาบางลงนะคะ ส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะคะที่ประกาศออกมาทุกเดือนเนี่ยนะคะก็อาจจะชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ย ก็มีผล ต่อราคาทองคำบ้างนะคะแต่ไม่เท่ากับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะก็ ผ่าน 1,260 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะแนวโน้มสดใสมากเราอาจจะเห็นราคาทองคำขึ้นไปถึง 1,280 ถึง 1,290 ดอลลาร์นะคะอันนี้ก็เป็นแนวต้านที่ให้เผื่อไว้ค่อนข้างสูงส่วนแนวรับด้านล่างนะคะ ให้ไว้ที่ 1,230 ถึง 1,235 ดอลลาร์นะคะก็ยังเป็นจุด ปลอดภัยในการเข้าไปซื้อนะคะไม่ว่าเป็นทองแท่งหรือ โกลด์ฟิวเจอร์ ก็ตามนะคะ Gold Future นะคะใครถือครองสาซื้ออยู่นะคะ ก็อาจจะรอปิดสาซื้อในช่วง 1,260 ดอลลาร์ก็ได้นะคะแล้วกลับมา เปิดสถานะซื้อใหม่ช่วง 1,240 ดอลลาร์นะคะ 1,235 ถึง 1,240 ดอลลาร์ จุด cut loss ให้ไว้ 1,220 ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยเรานะคะก็ สัปดาห์ที่แล้วถือว่าปรับตัวขึ้นโดดเด่นนะคะดีดตัวขึ้นค่อนข้างจะแรงแต่ว่าวันศุกร์อาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะหลังจากที่ช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ มีเหตุการณ์ระเบิดนะคะใครติดตามข่าวก็คงจะทราบกันดีนะคะช่วงที่ขบวนของกปปส.เนี่ยเดินขบวนเข้าไปนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะถึงถนนบรรทัดทองก็มีเหตุการณ์ปาระเบิดเข้ามาแล้วก็ทำให้ มีผู้บาดเจ็บนะคะประมาณ20กว่ารายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไป1รายนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ก็ตกใจนะคะมีแรงเทขายแล้วก็ปิดในแดนลบนะคะ ต่างชาติก็ ทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้นยังไม่ชัดเจนนะคะช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์นี้ขายมาตลอดแต่วันศุกร์ ก็กลับมาซื้อสุทธินะคะอาจจะไม่เยอะมาก600ล้านบาท รายย่อยในประเทศเนี่ยขายออกมานะคะก็ไม่เยอะมาก 1,100 ล้านบาทแต่ที่น่า สนใจนะคะปรากฏว่าเป็นตลาดอนุพันธ์ตลาด TFEX เนี่ยนะคะ SET50 Index Future นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยซื้อสุทธิหนักมากนะคะ 3,045 สัญญานะคะดูเหมือนเขาก็มองว่าตลาดหุ้นไทยเราอาจจะค่อนข้างจะถูกนะคะ ประเด็นการเมือง สัปดาห์ที่แล้วเราคงติดตามเรื่องการ จะเลื่อนการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญจะมีการ นัดฟังนะคะส่วนของ ชี้แจงข้อกล่าวหานะคะคดีทุจริตจำนำข้าวนะคะแต่ในที่สุดก็เป็นแค่ ขอไต่สวนนะคะรักษาการนายกยิ่งลักษณ์ประเด็นตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นที่จะต้อง เป็นกระบวนการทางกฎหมายต่อไปต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวนะคะ สัปดาห์นี้นะคะการเมืองก็คงต้องติดตามต่อไปแต่ประเด็นที่ต้องติดตามเข้มข้นเนี่ยอาจจะไม่มีเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่อง การประชุมของกนง.วันที่ 22 มกราคมเข้าใจว่าตลาดก็ให้ความสนใจนะคะว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะปรับลดก็คงอาจจะลด 0.25% เป็น 2% ก็คงอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นระยะสั้นนะคะ SET50 Index Future นะคะเดือนมีนาคมหรือว่า Series H นะคะก็อ่อนตัวลงจากตรงแนวต้าน 880 จุดนะคะ การเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะเราดูตรง 860 จุดละกันนะคะจุด cut loss ให้ไว้ 850 จุดนะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิด ตัวฟิวเจอร์นะคะปรับตัวลงต่ำกว่าตัวแม่เซ็ต50เมื่อไหร่นะคะปรับตัว ลดต่ำกว่า 10 จุดนะคะคือตอนนี้ก็เคลื่อนไหวต่ำกว่าเซ็ต50อยู่แล้วถ้าปรับตัวลงมากกว่า 10 จุด หรือกรณีอีกกรณีนึงนะคะฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวขึ้น ไปถึงประมาณ 880 ถึง 885 จุดเปิดเล่นฝั่ง short ได้เหมือนกันนะคะจุด cut loss ฝั่ง คนที่เล่นฝั่ง short หรือฝั่งขาย 890 จุดค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ